เออมึง สมมุติว่า ถ้าเรากลัวอะไรสักอย่างหนึ่งมากๆแต่เราต้องทำมัน เพราะว่ามันจะไปช่วยใครคนได้ มึงจะทำไหม
มันขึ้นกับว่าคนคนนั้นสำคัญกับมึงขนาดไหนอะ
ก็ ระดับหนึ่งเลย
แล้วถ้ามึงไม่ช่วยเขาแล้วมันจะเป็นอะไรปะวะ
เขาก็ อาจจะตาย
มึงกลัวเขาตายปะล่ะ
กลัว
งั้นมึงก็ต้องถามใจมึงละ ว่ามึงกลัวอะไรมากกว่ากัน
กูได้คำตอบแล้ว ขอบคุณมึงมากนะ
เออ ชิวเว้ย